สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยกับช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับก็วันนี้เรามาเรียนในวิชาชีววิทยากันต่อนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันนะฮะ เอ่อเมื่อตอนที่แล้วเราคุยอะไรกันไปนะ เราคุยกันถึงเรื่องโครงสร้างกรดอะมิโนใช่ไหมเราบอกว่าเราโครงสร้างพื้นฐานกรดอะมิโนเนี่ยก็ต้องมี เอ็น เอช สอง ซี โอ เอช แล้วก็ R group ที่มันทำให้ different กรดอะมิโนกรดอะมิโนแต่ละชนิดเนี่ยมันมีลักษณะของ โครงสร้างแล้วก็คุณสมบัติทางเคมีที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเจ้าตัวกรดอะมิโนแต่ละชนิดนะครับ เวลามันอยู่ธรรมชาติของมันโอเคมันก็มีส่วนหนึ่งที่เราเจอเป็น free amino acid ก็คือหมายความว่า เป็นกรดอะมิโนอิสระที่มันอยู่ในโมเลกุลของอยู่ในน้ำปกตินะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกรดอะมิโนที่มันมีอยู่อะครับมันมักจะเอามาต่อกันเป็นโมเลกุลที่มันใหญ่ขึ้นซึ่งมันอาจจะใหญ่ขึ้นมาจนสุดท้ายกลายเป็นตัวโปรตีนเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูข้อมูลกันนะถ้าเรามาดูโครงสร้างกันนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะเริ่มเอากรดอะมิโนที่มันเกิดขึ้นเมื่อตอนก่อนหน้านะครับมา เชื่อมต่อกันนะครับให้มันกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าโพลีเปปไทด์เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงส่วนที่เป็น โพลีเปปไทด์ ถูกไหมฮะเราจะคุยกันถึงส่วนที่เป็นโพลีเปปไทด์ซึ่ง เด็กๆก็บอกว่าอ่ะผมทวนรูปของเก่าก่อนอึ๊บเราบอกว่าเวลากรดอะมิโนมันต่อกันแล้วทำไมพันธะผมมันยาวขนาดนี้ ไม่เป็นไร ถูกไหมฮะตัวนี้ก็คือส่วนที่มันเป็น โพลีเปปไทด์ ใช่ไหมเราบอกว่าตัวนี้เราก็คือต่อกันใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นส่วนของ amino acid อันนี้เราคุยกันไปแล้วเนาะไอ้เจ้าพันธะที่เชื่อมก็คือส่วนที่เป็น peptide bond ใช่ปะ ส่วนนี้ก็คือ peptide bond เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเอากรดอะมิโนมาเชื่อมต่อกันเนี่ยเด็กๆก็จะเกิดเป็นโพลีเปปไทด์ขึ้นมานะครับทีนี้ถ้าเรามาดูโครงสร้างกันโอเคเราเริ่มจากสมมุติว่าผมมีกรดอะมิโนสองตัวผมไม่บอกแล้วกันไม่ใช่ไม่ผมไม่บอกมาดูผมใจร้ายมาดูคือจริงๆผมติดเป็นอันโนนไว้ผมก็จะใส่เป็น อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เนาะ อาร์ หนึ่ง ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันใดๆก็ได้ของของกรดอะมิโนตัวที่หนึ่ง อาร์ สอง ก็คือเป็น R group ใดๆก็ได้ของกรดอะมิโนตัวที่สองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูโครงสร้างกันนะครับถ้าเรามาดูโครงสร้างกันเด็กๆก็จะเป็น เอช สอง เอ็น ขีด C ขีด H ขีด ซี โอ ผมขอกระจายตรงนี้นะเป็น C double bond O โอ เอช ตรงนี้เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือบอกว่ามันเป็นกรดอะมิโนตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น amino acid ชนิดที่หนึ่งนะครับ เด็กๆเอาไปเชื่อมกับกรดอะมิโนตัวที่สองนะครับตรงนี้คือ เอ็น เอช สอง เด็กๆก็กระจายออกมาเป็น H N แล้วก็ H ตรงนี้ก็เป็น C H ตรงนี้เป็น อาร์ สอง แล้วตรงนี้ก็เป็น ซี โอ เอช อันนี้ผมยุบลงนี้นะจะได้ไม่เกะกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรดอะมิโนตัวที่สอง เอาละ เด็กๆเอาสองตัวมาชนกัน เวลาเด็กๆเอาสองตัวมาชนกันเด็กๆก็จะเห็นว่าเด็กๆมี โอ เอช ของตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มี H ของ amino group อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆดูตรงนี้ฮะ เด็กๆเอา โอ เอช ของตัวหน้าไปเชื่อมกับ H ของตัวที่สอง เด็กๆเกิดอะไรขึ้นมาครับ เด็กดึงน้ำออกมาถูกไหมเด็กก็จะเกิดเป็นน้ำออกมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่า product ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้หน้าตาเด็กๆจะเป็นไงอ่ะช่วยกันเขียนมา เอ็น เอช สอง ฝั่งของตัวกรดอะมิโนตัวที่หนึ่งเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันก็ทิ้งไว้ เอ็น เอช สอง ถูกไหม C ขีด H ขีด อาร์ หนึ่ง เด็กๆเป็น C double bond O O H แต่เด็กๆดึง โอ เอช ออกไปเป็นน้ำแล้วเด็กๆก็จะเหลือแค่ C double bond O ถูกปะ โอ เอช ดึงออกไปเป็นน้ำแล้ว H ดึงออกไปเป็นน้ำแล้วเด็กๆก็จะเชื่อมต่อกับ N แล้วก็ H ถูกไหม ที่เหลือเด็กก็เป็น C H อาร์ สอง แล้วก็ C O O H เด็กๆเกิดขึ้นมาเป็นโมเลกุลที่เชื่อมกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำเนาะมีน้ำเกิดขึ้นหนึ่งโมเลกุลแต่ว่าน้ำเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วเอามันออกเป็นน้ำออกมา โมเลกุลนี้เขาเรียกว่ามันเป็นได เปปไทด์ครับ ถูกไหมเด็กจะเห็นว่ามันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วเด็กๆดึงน้ำออกเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า ตำแหน่งตรงนี้คือตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเชื่อมกันถูกปะ ใช่ไหมครับ ตำแหน่งนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกเขาว่าเป็น peptide bond ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่มันเชื่อมกันนะครับเราเรียกว่ามันเป็น peptide bond นะครับก็คือเป็นพันธะที่เชื่อมกันนั่นเองเป็น peptide bond ที่มันเกิดขึ้น นะครับ โอเคไหม โอเคไหมเกิดเป็น peptide bond ขึ้นมานะครับ โมเลกุลตัวนี้เขาเรียกว่าไดเปปไทด์นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเด็กเอากรดอะมิโนสองตัวมาต่อกันเด็กๆเกิดเป็นไดเปปไทด์โมเลกุลเด็กๆใหญ่ขึ้นเด็กๆมีการดึงน้ำออกมา ทบทวนความรู้หน่อยเร็วปฏิกิริยาที่มันดึงน้ำออกเราเรียกว่าอะไรเอ่ย dehydration ถูกไหมครับหรือเรียกอีกชื่อนึงว่า condensation นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็จะเกิดออกมาเป็น dehydration หรือ condensation นั่นเองเพราะเด็กๆดึงน้ำออก ทีนี้ ถ้าเด็กๆมีกรดอะมิโนตัวที่สามจะเข้ามาครับ Let's say ว่าเด็กๆกำลังจะเติมกรดอะมิโนตัวที่สามเข้ามาปึ๊บ กรดอะมิโนตัวที่สามโครงสร้างของเด็กๆก็จะเป็นเอ่อ เอ็น เอช สอง เหมือนเดิมเนาะขีด C ขีด H ขีด ซี โอ โอ เอช แล้วก็เป็น อาร์ สาม เป็นกรดอะมิโนชนิดที่สาม เด็กเอากรดอะมิโนตัวที่สามใส่เข้ามา ทีนี้มันจะเข้าทางไหนดี มันมีฝั่งนี้เข้าก็ได้หรือจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้ถูกไหมฮะ ปกติแล้วเวลามัน attack อะครับมันจะ attack เข้ามาที่ฝั่ง ซี โอ เอช ครับ อันนี้จำไว้เลยเวลาเราเติมตัวต่อไปอะครับปกติมันจะเข้ามาเฉพาะฝั่ง ซี โอ เอช เพราะฉะนั้นไปแสดงว่าไอ้ตัว เอ็น เอช สอง เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปถูกปะมันก็จะไม่ยุ่งเลยใช่ไหมครับเวลาเด็กๆเติมมันจะเติมฝั่งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเด็กๆดูโครงสร้างออกมาอ่ะเด็กๆเขียนโครงสร้างในใจเลยก็ได้ครับ ตัวหนึ่งกับสองเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นผมผมไปก่อนเลยนะก็ เอช สอง เอ็น ขีด C ขีด H ขีด อาร์ หนึ่ง ถูกไหม ตรงนี้ก็เป็น peptide bond C double O N H ตรงนี้ก็เป็น C H R สอง แล้วก็ C double O ทีนี้ก็เหมือนเดิม โอ เอช ตรงนี้ดึงออกเป็นน้ำ H ตรงนี้ตัวหนึ่งดึงออกเป็นน้ำเพราะฉะนั้นเด็กก็จะกลายเป็น N H ถูกไหมฮะแล้วก็จะกลายเป็น C H R สาม แล้วก็ C O H ปึ๊บเด็กก็จะเกิด peptide bond กี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่งถูกไหม ตำแหน่งแรกก็คือตัวเดิมตรงนี้ใช่ไหม ตำแหน่งสองก็คือตรงนี้ปึ๊บ รอย โมเลกุลตัวนี้ก็จะมีสามตัวมาต่อกันใช่ป่ะตรงนี้เขาก็จะเรียกว่ามันเป็นไตร เปปไทด์ เกิดน้ำขึ้นนะอย่าลืม แล้วก็บวกน้ำขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่าเวลาเด็กตอบไปเรื่อยๆอะครับไอ้ตัว เอ็น เอช สอง ตัวที่หนึ่งก็จะไม่ถูกยุ่งเลยใช่ปะก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดไปใช่ปะเวลาเติมเข้ามาตัวที่มันเติมเข้ามาเรื่อยๆก็จะเติมมาทาง ซี โอ เอช มาตลอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโครงสร้างของโพลีเปปไทด์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็คือเวลาเด็กเติมไปเรื่อยๆเด็กก็จะเห็นว่าตัว เอ็น เอช สอง ฝั่งเนี้ย ก็จะค้างตลอดใช่ปะ เอ็น เอช สอง ฝั่งซ้ายเด็กๆไม่ยุ่งกับมัน เด็กก็เติมไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เป็นโพลีเปปไทด์สายยาวๆขึ้นมาแบบนี้ ถูกปะ ส่วน ซี โอ เอช ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่เด็กเติมเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโครงสร้างของโพลีเปปไทด์ครับเราจะเห็นว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งที่มันมี เอ็น เอช สอง ค้างไว้ตลอดนะครับปลายด้านนี้เราเรียกมันว่าเป็น N terminal ครับ บางคนเรียก N terminus ก็คือมันจะเป็นฝั่งที่ค้างฝั่งนี้ไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มี ซี โอ เอช ค้างตลอดใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวใหม่ที่มันเติมเข้ามาฝั่งนี้เขาจะเรียกฝั่ง C terminal ครับ เวลาที่เราเขียนลำดับกรดอะมิโนครับปกติเราก็จะเขียนจากฝั่ง N terminal ไปฝั่ง C terminal เสมอนะครับปกติแล้วเวลาเราเขียนนะครับอันนี้ผมโน้ตไปข้างล่างแล้วกันเวลาเขียนลำดับโพลีเปปไทด์ ลำดับ amino acid ในโพลีเปปไทด์หรือเวลาเราสังเคราะห์โปรตีนออกมาก็เหมือนกันนะครับเราก็จะ เขียนจาก N ไป C เสมอนะครับเราจะเขียนจาก N terminal ไป C terminal นะครับเราก็จะเขียนจาก N terminal ไป C terminal ตลอดนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ออกมาเป็นโพลีเปปไทด์ก็ปกติเด็กๆก็เกิดโพลีเปปไทด์ก็แล้วแต่เด็กๆมีเกิดจากกรดอะมิโนสิบตัวเด็กๆก็จะมีพันธะเปปไทด์เก้าตัวเกิดน้ำเก้าโมเลกุลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโมเลกุลตัวนี้ก็คือส่วนที่เป็นโพลีเปปไทด์ โอเคไหม โมเลกุลนี้ก็จะเป็นในส่วนของโพลีเปปไทด์เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิดโพลีเปปไทด์ได้ละเด็กเขียนโครงสร้างเด็กรู้แล้วว่าโอเคท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวโพลีเปปไทด์มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับก็เด็กเอา carboxyl group ของตัวก่อนหน้าไปเชื่อมกับ amino group ของตัวถัดไปแล้วเด็กก็เกิดขึ้นมาเป็น peptide bond แล้วก็เกิด dehydration ดึงน้ำออกมา ตัวนี้คือโพลีเปปไทด์ครับ โพลีเปปไทด์บางตัวมันก็อาจจะหนึ่งตัวทำงานได้เลยหรือบางทีก็ต้องใช้โพลีเปปไทด์หลายๆโมเลกุลมาทำงานด้วยกัน เขาเรียกโพลีเปปไทด์ที่มันทำงานได้ว่ามันคือ โปรตีนครับเขาเรียกโพลีเปปไทด์ที่มันทำงานได้ว่ามันคือโปรตีนเพราะฉะนั้นเราจะมารู้จักในส่วนของโปรตีนกันว่าเจ้าโปรตีนเนี่ยคืออะไรนะครับ อันนี้โอเคไหม อันนี้ต้องเขียนให้ได้นะฮะสมัยก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในวิชาเคมีแต่ตอนหลังเนี่ยเขาตัดบทนี้ทิ้งไปจากวิชาเคมีละเพราะฉะนั้นเขา expect ให้เด็กๆจะต้องเขียนการเกิด peptide bond ได้แน่ๆหรือบางทีเขาให้โมเลกุลของโพลีเปปไทด์มาเด็กๆต้องสามารถ identify ได้ว่าตรงไหนคือตำแหน่งของพันธะเปปไทด์นะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กจำเป็นจะต้องทำได้นะครับ ไปต่อเลยเนาะ โอเคครับปึ๊บเพราะฉะนั้นเรามารู้จักในส่วนของโปรตีนกันนะฮะ โปรตีนเนี่ยถ้าเราให้นิยามนะครับโปรตีนถ้าเรานิยามโปรตีนก็คือ functional polypeptide นะครับ ก็คือเป็นตัวโพลีเปปไทด์ที่มันสามารถทำงานได้นะครับสามารถทำงานได้ หรือมีหน้าที่ เด็กอาจจะเกิดจากกรดไอ้จากเกิดจากโพลีเปปไทด์หนึ่งสายก็ได้หรือมันอาจจะมีโพลีเปปไทด์มากกว่าหนึ่งสายก็ได้นะอย่างเช่นฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินในเลือดเราอย่างเงี้ยก็มีโพลีเปปไทด์สี่สายก็แล้วแต่นะครับโปรตีนเนี่ย อาจเกิดจากหนึ่งโพลีเปปไทด์ก็ได้ หรือมากกว่าหนึ่งโพลีเปปไทด์ก็ได้ นะครับที่มาทำงานด้วยกันนะครับคือเจ้าตัวโปรตีนเนี่ยมันมันเป็นตัวสำคัญนะครับโปรตีนเนี่ยจริงๆรักษาเขาเรียกว่ามันเป็นโปรตีโอสมันแปลว่าความสำคัญอันดับหนึ่งคือ โปรตีนมันมีฟังก์ชันหลากหลายมากนะครับฟังก์ชันของโปรตีนเนี่ยมันมีหลากหลายมากมันไม่เหมือนคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตหลักก็เป็นแหล่งพลังงานแหล่งสะสมอาหารแล้วก็ค้ำจุนใช่ปะแต่โปรตีนเองเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเรามาสรุปหลักๆหน้าที่ของโปรตีนหลักๆที่เราจะควรจะต้องรู้กันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อแต่เดี๋ยวเด็กๆเรียนชีวะไปเรื่อยๆถ้าเด็กๆเรียนอยู่ม สี่ เด็กๆเดี๋ยวจะเจอหน้าที่ของโปรตีนหลากหลายเลยแต่ว่าถ้าเด็กอยู่ม หก แล้วเด็กๆจะพอนึกออกว่าเวลาเรียนบทไหนก็ตามมันต้องมีโปรตีนเข้าไปยุ่งอะนึกออกมาคือโปรตีนมันมีความสำคัญค่อนข้างเยอะแล้วก็มี diversity สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วโปรตีนเราเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรได้บ้าง โปรตีนฟังก์ชันนะครับเป็นอะไรได้บ้าง หน้าที่แรกสุดเลยครับ เอนไซม์ครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิตนะฮะคือเอนไซม์ส่วนใหญ่ในธรรมชาติของเราเนี่ยมันก็เป็นโปรตีนอยู่แล้วล่ะมันก็จะมีส่วนน้อยมากที่มันเป็นพวก ไรโบโซมหรืออะไรก็ตามไอเป็นเป็นไรโบโซมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเอนไซม์อ่าโปรเอนไซม์ทุกชนิดเกือบทุกชนิดเนี่ยมันเป็นโปรตีนนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของมันเลยก็คือมันจะเป็นเอนไซม์ ที่มีหน้าที่ ในการเร่งปฏิกิริยาเคมี ในสิ่งมีชีวิตแต่เด็กอาจจะคุ้นหลายๆชื่อแต่เด็กอาจจะคุ้นพวกเอนไซม์ย่อยอาหารอย่างเช่นเปปซิน เอ่ออะไมเลสอะไรแบบนี้เด็กอาจจะคุ้นชื่อแบบนี้แต่ว่าจริงๆเอนไซม์มันไม่ได้มีแค่นี้เนาะ ถ้าเด็กๆเรียนเรื่องหายใจระดับเซลล์แล้วหรือสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วเด็กๆอาจจะเคยได้ยิน เอ ที พี synthase ซึ่งใช้ในการสังเคราะห์ใช่ปะ ใช้ในการสังเคราะห์ เอ ที พี เพราะฉะนั้นหน้าที่หนึ่งของของโปรตีนเลยก็คือการเป็นเอนไซม์เอนไซม์เป็นอะไรที่ ค่อนข้างเยอะนะครับ ในโปรตีนอย่างที่สองนะครับก็คือเป็นตัวที่ช่วยในการค้ำจุน นะครับเป็น structural protein ทำหน้าที่ในการ support เช่น เด็กเคยได้ยินคอลลาเจนมาคอลลาเจนที่มันอยู่นอกเซลล์สัตว์มันทำหน้าที่ในการ support ให้ความแข็งแรงกับเซลล์สัตว์นะครับ เช่นคอลลาเจน นะครับก็ทำคอลลาเจนจะอยู่ใน extracellular matrix ก็คือส่วนที่มันอยู่นอกเหนือจากเยื่อหุ้มเซลล์ไปในเซลล์สัตว์นะครับพวกนี้ก็ ในสัตว์ มันจะทำหน้าที่ในการ support ให้ความแข็งแรงเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพวกที่มันเป็น structural protein ตัวที่ทำหน้าที่ในการค้ำจุนเป็นหลักนะครับ นอกจากค้ำจุนแล้วโปรตีนบางตัวมันยังเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเกี่ยวข้องกับ mobility นะครับเขาจะเรียกกลุ่มนี้ว่ามันคือพวก mobility หรือบางคนก็เรียกเป็น contractile protein ก็ได้ครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการ movement เช่นอะไร กล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อเด็กประกอบขึ้นจากแอคตินไมโอซิน นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นเช่นพวกแอคติน หรือไมโอซิน แอคตินไมโอซินพวกนี้ในกล้ามเนื้อนะครับใน muscle fiber นะครับใน muscle fiber ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการหดตัวแล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมานะครับอย่างเช่นแอคตินไมโอซินในเซลล์กล้ามเนื้อของสัตว์มีกระดูกสันหลังอย่างเงี้ยนะครับ อันที่สี่ครับ บางตัวเป็น receptor receptor ก็คือทำหน้าที่ในการรับสารต่างๆอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์จับกับฮอร์โมนก็ได้นะครับ เป็น receptor ครับโปรตีน receptor เนี่ยก็คือเป็นตัวรับ สารเคมี ชนิดต่างๆนะครับเป็นตัวรับสารเคมีชนิดต่างๆ receptor ก็จะมีเยอะเลยครับเป็น receptor บนเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้เป็น receptor ในนิวเคลียสก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเป็น receptor เนี่ยก็จะเป็นตัวรับเต็มไปหมดเลยนะครับมันทำหน้าที่ในการรับสารเคมีชนิดต่างๆพวกนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของพวก receptor protein นะครับอาจพบที่เยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้ครับ หรืออาจพบใน อาจจะพบที่ membrane ก็ได้หรืออาจจะพบในนิวเคลียสก็ได้ แล้วแต่ชนิดนะครับก็พวกนี้ก็จะจับกันได้หลายอย่างจับกับฮอร์โมนก็ได้ครับจับกับสารสื่อประสาทก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะนำไปสู่ฮอร์โมนเอ้ยไม่ใช่โปรตีนประเภทที่ห้านะครับก็คือกลุ่มที่ทำหน้าที่ในการเป็น signaling molecule เป็น signaling protein ก็คือทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณต่างๆ ส่งสัญญาณทางเคมี เป็น chemical messengers เช่น ฮอร์โมน ฮอร์โมนหลายชนิดมันเป็นกรดอะมิโน บางชนิดก็เป็นโปรตีนเลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นฮอร์โมนก็ได้ครับ ฮอร์โมนที่เด็กรู้จักกันแล้วเป็นโปรตีนหรือเปปไทด์เนี่ย แต่เด็กน่าจะรู้จักพวก อินซูลิน กลูคากอน เอ ดี เอช พวกนี้เป็นเปปไทด์ฮอร์โมนหมดครับ อินซูลิน กลูคากอน เอ ดี เอช แต่ว่าย้ำนิดนึงนะว่าฮอร์โมนไม่ใช่ทุกชนิดที่เป็นโปรตีนเนาะ มันมีแค่บางชนิดที่มันเป็นโปรตีนใช่ไหมครับ แต่ก็ส่วนใหญ่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโปรตีน ไม่ว่าจะเป็นอินซูลิน กลูคากอน เอ ดี เอช นะครับ พวกนี้คือเป็นพวกที่เป็นฮอร์โมน นอกเหนือจากฮอร์โมนแล้วก็อาจจะเป็นสารสื่อประสาทก็ได้ครับ อาจจะเป็นสารสื่อประสาทก็ได้ เป็น neurotransmitter นะครับ นะฮะเป็นเป็นสารสื่อประสาทก็ได้ คือถ้าเป็นฮอร์โมนเนี่ยมันมากับกระแสเลือด แต่ว่าถ้ามันเป็นสารสื่อประสาทเนี่ยก็คือปกติมันก็จะส่งไปผ่านไอตัวเขาเรียกอะไรนะตัวช่องว่างในกระบวนการไซแนปส์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะเป็นประเภทที่ห้าเนาะทันไหม เรามี ห้า อันแล้วเนาะ เอนไซม์ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาใช่ไหม structural คือตัวที่มัน support ใช่ไหม mobility ก็คือตัวใช้ในการเคลื่อนที่ ตัว receptor ใช้ในการรับสัญญาณ ตัวที่เป็น signaling molecule นะครับ signaling protein ตัวที่หกครับ เป็นตัวที่ใช้ในการลำเลียง เป็นตัวที่เป็น transport protein transport protein เนี่ยมันอาจจะเป็นตัว transport protein ที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงในระดับของร่างกายสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ ช่วยในการลำเลียงสาร ลำเลียงสารนะครับ โดยมันอาจจะเป็นพวก channel หรือ carrier บนเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้ ถ้าเป็น channel ก็คือเป็นโปรตีนที่ใช้ในการลำเลียง โดยการที่มันมีลักษณะเป็นรู จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น plasma membrane นะ ขอใช้คำว่า membrane เฉยๆดีกว่า membrane ด้วยไม่ใช่ member นะครับ ถ้าเป็น channel เนี่ยมันจะเป็นรูเฉยๆ ก็คือเป็นช่องไว้สารก็สามารถทะลุผ่าน channel ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น carrier carrier เนี่ยปกติมันจะต้องจับกับสารที่จะต้องลำเลียงนะครับ ปกติพวกนี้ก็คือใช้ในการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ นะครับพวกนี้จะเป็นลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์ ถ้าเป็น channel ก็คือเป็นช่องเฉยๆนะฮะสารสามารถทะลุผ่านเข้าออกได้แต่ถ้าเป็น carrier ก็คือมันก็จะสามารถจับกับสารที่มันต้องการจะลำเลียงแล้วก็เกิดการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นระดับของในร่างกายของสิ่งมีชีวิตคือมองในสเกลใหญ่ขึ้นพวกนี้ก็จะเป็นพวก ยกตัวอย่างเช่น ฮีโมโกลบิน ในเลือด ก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจน หรือ ไมโอโกลบิน ในกล้ามเนื้อ Muscle fiber คือเซลล์กล้ามเนื้อนะครับพวกนี้เหมือนกันก็คือหมายถึงว่าฟังก์ชันหลักๆเหมือนกันก็คือทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนนะครับถ้าเป็นฮีโมโกลบินเนี่ยก็ โครงสร้างก็จะประกอบจากโพลีเปปไทด์สี่สายแต่ถ้าเป็นไมโอโกลบินเนี่ยเด็กก็จะประกอบจากโพลีเปปไทด์แค่ หนึ่งสายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรตีนที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงนะครับอาจจะมองระดับเซลล์ก็ได้อาจจะมองระดับสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ ตัวที่เจ็ดครับ ทำหน้าที่ในการสะสมสารเขาเรียกว่าเป็น storage protein ครับ ยกตัวอย่างเช่นโปรตีนในไข่ขาว ovalbumin นะครับยกเว้นเช่นอ่าไม่ใช่ยกเว้นยกตัวอย่างเช่น ovalbumin ในไข่ขาวตัวนี้ก็จะเป็นอาหารสะสมในโปรตีนอ่ะเป็นโปรตีนสะสมที่อยู่ในเซลล์ไข่ใช่ไหมส่วนที่เป็นโปรตีนไข่โปรตีนไข่ขาวอะครับเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไข่ขาวมันเป็น high protein ใช่ไหมก็โปรตีนตัวที่มันอยู่ในไข่ขาวก็คือเป็นพวก ovalbumin ซึ่ง ovalbumin เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเก็บเป็นแหล่งพลังงานสำหรับ embryo หรือตัวอ่อนนะครับซึ่งมันสามารถใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ storage protein นะครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็น toxin หรือเป็นสารพิษนะครับสารพิษส่วนใหญ่ในร่างกายของสัตว์มันมักจะเป็นพวกโพลีเปปไทด์ครับ ยกตัวอย่างอย่างผมมีลูกศิษย์ทำเกี่ยวกับพิษของแมงกะพรุนกล่องนะครับแมงกะพรุนกล่องทุกคนน่าจะรู้จักว่ามันเป็นตัวที่ โดนและ deadly มากๆก็คือ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีถ้าไม่ได้รับเซรุ่มก็คือจะเสียชีวิตได้นะครับพวกนี้เป็นเปปไทด์หมดเลยแล้วมันเป็นเปปไทด์ที่มันสามารถไปทำให้เซลล์เลือดแดงแตกแล้วก็มีผลกับระบบหมุนเวียนเลือดก็คือหัวใจวายแล้วก็คนไข้เสียชีวิตได้ซึ่งพิษไม่ว่าจะเป็นพิษแมงกะพรุนกล่องพิษพวกสัตว์ทะเลทั้งหลายแหล่ neurotoxin หรือว่าอาจจะเป็นพวกพิษงูส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นกรดอะมิโนก็ได้ครับหรือมันอาจจะเป็นในส่วนของโพลีเปปไทด์ก็ได้ซึ่งพวกนี้มันจะส่งผลให้ แล้วแต่เนาะบางอันก็มีผลกับระบบประสาทบางอันก็จะมีผลกับในส่วนของ ระบบหมุนเวียนเลือดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจบในส่วนของหน้าที่ต่างๆของตัว โปรตีนนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะ จบหมดละนะครับเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงว่าตอนนี้เรียนอะไรกันบ้างนะครับก็ในส่วนตอนแรกเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของกรดอะมิโนใช่ไหมเราบอกว่ากรดอะมิโนมาเรียงต่อกันเด็กก็จะเกิดเป็นเปปไทด์ขึ้นมาใช่ไหมครับผ่าน dehydration แล้วก็เกิดพันธะขึ้นมาก็คือ peptide bond นะครับซึ่ง peptide bond จริงๆก็คือเป็น amide linkage ก็คือ ซี ดับเบิล โอ แล้วก็ เอ็น เอช แล้วเราก็บอกว่าโพลีเปปไทด์เนี่ยเวลามันฟังก์ชันเราจะเรียกว่าเป็นโปรตีน ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันแตกต่างกันออกไปนะครับอาจจะเป็นเอนไซม์ก็ได้ อาจจะเป็นตัว support ก็ได้อาจจะเป็นตัวที่ใช้ในการเคลื่อนไหวก็ได้อย่างเช่นโปรตีนในกล้ามเนื้อแอคตินไมโอซิน อาจจะเป็น receptor ที่ใช้ในการรับสารเคมีอาจจะเป็นตัวส่งสัญญาณเองเลยก็ได้ก็คือฮอร์โมนก็ได้สารสื่อประสาทก็ได้นะครับหรืออาจจะช่วยใช้ในการลำเลียงสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น channel หรือ carrier บนเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ฮีโมโกลบินในเลือดหรือไมโอโกลบินในกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ storage โปรตีนทำหน้าที่เป็นอาหารสะสมนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็คือจะเป็นพวกที่เป็น toxin หรือสารพิษต่างๆนะครับซึ่ง ฟังก์ชันของโปรตีนมันหลากหลายมากๆนะครับก็เด็กก็จะเห็นว่ามันมันพบในทุกอันตั้งแต่ แบคทีเรียขึ้นมาจนถึงแบบมนุษย์เราก็ต้องมีโปรตีนหมดซึ่ง diverse function มากๆนะครับ ในตอนหน้านะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องโปรตีนกันต่อแต่ก็จะเป็นโปรตีน part สุดท้ายแล้วก็คือเราจะมาพูดถึง structure ของโปรตีนกันว่าโปรตีนเนี่ยมันมีกี่ระดับมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่แต่ละระดับเนี่ยมันมีโครงสร้างต่างกันยังไงแล้วก็เราจะพูดถึงในเรื่องของเวลาที่โปรตีนมันเสียสภาพไป มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วอะไรคือการเสียสภาพของโปรตีนนะครับ แล้วก็เราจะจบด้วยการ test ของโปรตีนนิดหนึ่งแค่นั้นเองโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เราน่าจะเข้าใจ concept ของการเกิดเปปไทด์โพลีเปปไทด์โพลีเปปไทด์การเกิด peptide bond แล้วเราก็รู้จักในส่วนของโปรตีนกันละนะครับในตอนหน้าเรารู้จักโปรตีนมากขึ้นในเชิงของระดับชีวเคมีกันนะครับโอเคงั้นสำหรับตอนนี้เราก็คงต้องจบไปเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ